ครอบครัวถือเป็นสถาบันเล็กๆแต่มีความสำคัญสูงสุดของสังคมมนุษย์มีบทบาทในการปลูกฝังความเชื่อสร้างเสริมทัศนคติ ถ่ายทอดค่านิยมวิธีประพฤติปฏิบัติให้แก่สมาชิกรุ่นใหม่ที่กำลังตามมา แต่ปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ได้สร้างผลกระทบอย่างมหาศาลต่อสังคมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศที่ต้องรีบแก้ไขทันที และเป็นสิ่งที่น่าตกใจเมื่อสถิติการหย่าร้างในคู่สมรสได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นในทุกๆปี เด็กๆคือผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากปัญหาครอบครัว และพวกเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของสังคมและของประเทศชาติได้อย่างไรหากต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านี้ พระเจ้าทรงสถาปนาสถาบันครอบครัวขึ้นตั้งแต่ในประถมกาล มีการกำหนดเป้าหมายความคาดหวังหน้าที่และบทบาทอย่างชัดเจน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นเพราะมนุษย์ไม่ได้ทำตามหลักการที่พระองค์ได้กำหนดไว้ ดังนั้นความจำเป็นเร่งด่วนคือ คริสเตียนทุกคนต้องเข้าใจและร่วมกันสร้างสถาบันครอบครัวให้เป็นไปตามแผนการดั้งเดิมของพระองค์คริสตจักรมหาพรกรุงเทพได้เข้าใจถึงปัญหาครอบครัวและแผนการดั้งเดิมของพระเจ้า จึงได้ก่อตั้งพันธกิจเผชิญชีวิตคู่เพื่อช่วยเหลือคู่สมรสที่มีปัญหา หรือฟื้นความสัมพันธ์ที่แตกสลายให้กลับมาคืนดีกัน
เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำบาปมักจะไม่กล้าเปิดเผยแต่ผลของบาปนั้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่ามันทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นและผลของบาปทำให้ครอบครัวยิ่งไม่มีความสุขเพราะว่ามีความระแวงไม่ไว้วางใจนะต่อกันและกันปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวก็อาจจะมีหลายอย่าง แต่ที่เป็นประเด็นหลักเนี่ยก็คือครอบครัว เรื่องเรื่องการสื่อสารภายในครอบครัวเรื่องต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องเพศสัมพันธ์แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะครับก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจในครอบครัวเรื่องการเงินนะถ้าไม่มีการพูดคุยไม่มีการแก้ไขร่วมกันนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการหย่าร้างกันได้ครับ ทำให้ครอบครัวหลายครอบครัวที่เข้า เข้าใน พันธกิจนี้นะครับ ได้รับการ ช่วยเหลืออย่างมากมาย นะเมื่อออกมาจากนะการเข้า นะพันธกิจนี้แล้ว เขารักซึ่งกันและกันมากขึ้นเขาดูแลและห่วงใยกันมากขึ้นนะฮะเขาเข้าใจกันมากขึ้นเขาสื่อสารกันมากขึ้น
คุณป๊อปและคุณเล็กเป็นคู่สามีภรรยาที่ได้เข้าร่วมพันธกิจเผชิญชีวิตคู่เมื่อหกปีที่ผ่านมา ซึ่งในขณะนั้นทั้งคู่ไม่ได้เป็นคริสเตียน
ปัญหานี่เกิดจากเขานอกใจค่ะ ก็ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยแตกแยกและความรักที่เราเคยมีเนี่ย มันก็ทำให้เราหมดไปกลายเป็นความเกลียดชัง แบบบางครั้งก็ไม่อยากจะมองหน้าแล้วก็ทำให้แบบความสัมพันธ์เนี่ยมันห่างเหินนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ก็บางทีก็มีทำร้ายเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะ <coughs> ก็ แต่ก็ก็ทนทนอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยก็ บางทีก็มากขึ้นมากขึ้นมันมากขึ้นแล้วก็ ทำให้บางครั้งเนี่ยเราทนไม่ได้ก็อยากจะเลิกก็บางทีก็คิด คิดอยากฆ่าตัวตาย แล้วก็จะเอาลูกไปด้วย
ลูกเริ่ม มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นได้ชัด เช่นเวลาเราทะเลาะกันเนี่ย บางครั้งลูกโมโหลูกจะตะโกนออกมาเลยพอพอหรือยัง หยุดได้ไหมอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็จะกรี๊ด
แล้วก็ขอบคุณพันธกิจ เผชิญชีวิตคู่ที่ทำให้เราเนี่ยได้ ได้บอกความในใจซึ่งกันและกันว่า สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกยังไง จากการที่เราเนี่ยไม่ได้เคยคุยกัน
และขอบคุณสำหรับความรัก ที่แม่ได้ ให้กับพ่อ มันเป็นความรักที่ ไม่มีความรักไหนมามา แทนได้ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆขอบคุณครับ
จากการเข้าร่วมพันธกิจเผชิญชีวิตคู่ ทำให้คุณป๊อปตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าและนำครอบครัวให้มาเชื่อในพระองค์ด้วย
เหตุผลที่ทำให้ผมอยากจะรู้จักพระเยซูคือ ความรักครับ เป็นสิ่งที่มันขาดหายไปจากชีวิต แต่ว่ามันได้รับการเติมเต็ม จาก พันธกิจ วีคเอนด์สุดสัปดาห์เผชิญชีวิตคู่ครั้งนี้
คู่ของเราเนี่ยอย่างเช่นพี่แดงเนี่ยเป็นคนไม่เคยขอโทษ ไม่เป็นอยู่กันมาตั้งเท่าไหร่ยี่สามสิบกว่าปีสามสิบเก้าปีขอโทษไม่เป็นวันนั้นเราได้เขาร้องไห้แล้วเขาขอโทษน่ะเอออัศจรรย์ไหมนี่ถือว่าอัศจรรย์โอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอ
ทำให้เราเห็นถึงความทุกข์ของของภรรยาเราเนี่ยเราก็ได้ หลังจากนั้นเราก็ได้ ถวายตัวพร้อมที่จะช่วยเหลือคู่อื่นที่ มันหลงทางหรือผิดพลาดไป
คริสตจักรมหาพรได้ทำพันธกิจเผชิญชีวิตคู่มา สิบ ปีแล้ว ได้ช่วยเหลือคู่สมรสกว่า ห้าร้อย คู่ ทั้งที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียน ให้กลับมาคืนดีและรื้อฟื้นความสัมพันธ์ต่อกัน
พระเยซูพระองค์ปรารถนาให้เราเดินลงมาในชุมชน เมื่อเห็นปัญหาแล้วให้เราแก้ไข โดยเฉพาะปัญหาครอบครัว พันธกิจนี้เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ให้เราลงไปทำครับ และเราจะรับพระพรจากพระเจ้ามากมายทีเดียว และเป็นการช่วยเหลือสังคมได้ดีที่สุดครับ
แล้วคริสตจักรของเราเองจะตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้อย่างไร เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์อันดีของพระเจ้าที่มีต่อสถาบันครอบครัว ตามแบบอย่างที่พระองค์ได้กำหนดไว้